สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนมาพบกับคุณครูนิวเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระเอากันค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนสระเอากันเลยค่ะ ให้นักเรียนดูหน้าจอตามคุณครูพร้อมๆกันเลยนะคะ สระที่ลูกศรกำลังชี้อยู่นี้ เราจะเรียกว่าสระเอา สระเอา เป็นสระเสียงสั้น สระเอา สระเอาจะประกอบไปด้วยสระเอ และสระอา สระเอ เราจะเขียนไว้ข้างหน้าของพยัญชนะต้น ส่วนสระอา เราจะเขียนไว้ข้างหลังของพยัญชนะต้นค่ะ เรามาดูวิธีการเขียนสระเอากันนะคะ เราจะเริ่มเขียนสระเอก่อน โดยเริ่มเขียนจากหัวตัวอักษร แล้วลากเส้นตรงขึ้นไป จากนั้นเขียนสระอา โดยลากเส้นจากด้านบนลงมาด้านล่าง ตามลูกศรแสดงทิศทาง จากหมายเลข 1 ไปยังหมายเลข 2 หมายเลข 3 และหมายเลข 4 ตามลำดับ ดังรูปภาพที่แสดงบนหน้าจอค่ะ ต่อไปเราลองมาฝึกแจกลูกสะกดคำกันนะคะ เงา สะกดว่า งอ เอา เงา เหา สะกดว่า หอ เอา เหา เทา สะกดว่า ทอ เอา เทา เรา สะกดว่า รอ เอา เรา เต่า สะกดว่า ตอ เอา เตา เตา เอก เต่า เป่า สะกดว่า ปอ เอา เปา เปา เอก เป่า เจ้า สะกดว่า จอ เอา เจ้า เจ้า โท เจ้า เท้า สะกดว่า ทอ เอา เทา เทา โท เท้า เมื่อสักครู่เราได้ลองฝึกแจกลูกสะกดคำกันไปแล้ว ต่อไปเราลองมาอ่านประโยคกันบ้างนะคะ นักเรียนคนไหนที่สามารถอ่านได้ อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ ประโยคแรก พี่ปีนเขา อ่านพร้อมกันอีกครั้งค่ะ พี่ปีนเขา เต่ากำลังวางไข่ อ่านพร้อมกันอีกครั้งค่ะ เต่ากำลังวางไข่ น้องชอบเป่าขลุ่ย อ่านพร้อมกันอีกครั้งค่ะ น้องชอบเป่าขลุ่ย สุนัขเฝ้าบ้าน อ่านพร้อมกันอีกครั้งค่ะ สุนัขเฝ้าบ้าน ต่อไปเราจะมาเล่นเกมทายคำจากภาพกันนะคะ วิธีการเล่น คุณครูจะให้นักเรียนดูภาพ และจับเวลา 5 วินาที แล้วให้นักเรียนทายคำจากภาพว่าคือคำว่าอะไร นักเรียนพร้อมที่จะเล่นเกมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อที่ 1 ดูรูปภาพค่ะ เริ่มจับเวลา หมดเวลาค่ะ มาดูเฉลยคำตอบของข้อที่ 1 กันนะคะ คำตอบคือ
เก้าอี้ค่ะ
ข้อที่ 2 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ มาดูเฉลยกันนะคะ ข้อนี้คำตอบคืออะไร คำตอบคือ รองเท้านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ มาดูเฉลย ข้อนี้คำตอบคือ ภูเขาค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ ข้อนี้คำตอบคือ งูเห่านั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงข้อที่ 5 กันแล้วนะคะ มาดูรูปภาพต่อกันเลยค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ มาดูเฉลยข้อที่ 5 กันนะคะ คำตอบคือ กระเป๋าค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ ดูรูปภาพนะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ มาเฉลยคำตอบของข้อที่ 6 นะคะ คำตอบคือ
ลูกเต๋าค่ะ
ข้อที่ 7 แล้วนะคะ มาดูรูปกันต่อเลยค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ มาดูเฉลยคำตอบของข้อที่ 7 กันนะคะ คำตอบคือ เตาถ่านค่ะ ข้อที่ 8 ค่ะ ดูรูปภาพค่ะ เริ่มจับเวลา หมดเวลาค่ะ มาเฉลยคำตอบข้อที่ 8 พร้อมกันค่ะ คำตอบคือ
เลข 9 ค่ะ
ข้อต่อไปข้อที่ 9 นะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ มาดูเฉลยข้อที่ 9 กันนะคะ คำตอบคือ
เล้าไก่นั่นเองค่ะ
มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ข้อที่ 10 นักเรียนพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว มาดูภาพกันเลยค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ มาดูเฉลยคำตอบข้อที่ 10 กันค่ะ คือคำว่า หัวเข่านั่นเองค่ะ จบแล้วนะคะนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเนื้อหาบทเรียนเรื่องสระเอา และเกมที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ นักเรียนสามารถอ่านตาม และตอบคำถามจากเกมทายคำกันได้บ้างไหมเอ่ย ให้นักเรียนหมั่นทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ